สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มื้อนี้สิเปลี่ยนไปจักหน่อย ไปเป็นนักกีฬา ไปเป็นกูรู <laughs> มันกูรูหรอกกูรู ขอโทษขออภัยนักกูรู กูรูทั้งหลาย ที่เพิ่นฮู้จักเกมฟุตบอล ที่เพิ่นฮู้จักดีเบิดคุแนว รู้แต่มื้อเกิดนักฟุตบอลจนฮอดมื้อเตะฟุตบอลพี้ละ ประวัติ เรื่องประวัติที่เพิ่นฮู้จักเบิด เรื่องฟุตบอล นักกูรูเพิ่นทั้งหลาย ฮู้ละเอียดตั้งแต่มื้อเกิดจนฮอดมื้อเตะบอล จนมื้อแขนสตาร์ท เพิ่นรู้หมด เพราะเพิ่นศึกษา เพิ่นอยู่กับวงการฟุตบอล แต่พ่อใหญ่นี่มักฟุตบอล มักนิวคาสเซิล เจ้าสาลิกาดงมาได้ 50 ปี 51 ปีนี่ล่ะ โดนบ่ ปีนี้เพิ่นได้ 57 ปีเต็ม ได้ 67 ปีเต็ม ไม่ลืม โอ้ ลืมอายุ <laughs> เฒ่ามาลงหน้าลงหลัง 67 ปีเต็มกับ 1 เดือน ได้ เชียร์มักสาลิกา เชียร์สาลิกามา 51 ปีนี่ล่ะ เพิ่นติดตามมาแต่สมัยใด แต่สมัยอ่านหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เล่มละ 3 บาท อ่านมา ซ็อกเกอร์เล่มหนึ่ง <laughs> จักบาท <laughs> สมัยนั้น จนว่ามีไฟฟ้าเบิ่ง โอ้ย ซั่วสิได้เบิ่งเขาถ่ายทอดฟุตบอล ซั่วสิเห็นนักฟุตบอลเตะกัน เบิ่งอ่านหนังสือซ็อกเกอร์กับหนังสือพิมพ์ แต่ว่าต่อมา ต่อมา พ่อใหญ่เชียร์ โอ้ คือมักก็เบิ่งมา เชียร์มาก็บ่ได้ฮู้ดอก ฮู้แล้วก็ติดตามเบิ่งมา ฮู้แหน่บ่ฮู้แหน่ แต่ว่าก็ฝังใจคือเชียร์สาลิกามา ยุคต่อมายุครุ่งเรือง ฟุตบอลรุ่งเรือง พ่อใหญ่ไปติดใจ คือสาลิกาก็บ่โดดบ่แล่นบ่หยัง ก็เล่นไปตามสถานภาพของเจ้าของ ก็มักก็เชียร์เบิ่งมา ตามมาตลอด ไปคลั่งไคล้หลงใหลอาจารย์เป๊บ อาจารย์เป๊บ ครูบาเป๊บ โค้ชเป๊บ <laughs> ซุปเปอร์เป๊บ เพิ่นอยู่บาร์เซโลนา พ่อใหญ่มักอีหลี มักโค้ชเพิ่น เล่นบอลสวยงาม เล่นบอล บุ้ย เอา ในสนามเพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่ 13 คน หลายกว่าหมู่ในทีม เล่นบอลแล้วเฮ็ดได้เล่นบอลแล้ว ปานนักเตะแล้วลงในสนามหลายกว่าหมู่ ว่ามี 13 คน <laughs> มีแต่ทีมเดียวเล่นบอล พ่อใหญ่มักเพิ่น ศรัทธาเพิ่น เพิ่นย้ายอยู่ไส พ่อใหญ่ก็ติดตามเพิ่น บ่แม่นตามเชียร์สโมสร คือตามติดตามเอาใจเพิ่น ซอยเพิ่น ฮักที่การทำทีม ไปอยู่บาเยิร์น พ่อใหญ่ก็ตามเพิ่นไป ถึงจะบ่สำเร็จดังสมประสงค์เพิ่น เพิ่นก็ย้ายมาอยู่แมนซิตี้ เพิ่นก็เชียร์ เชียร์เพิ่นมาตลอด เอาใจเพิ่นได้แชมป์ โอ้ย ดีใจ ทั้งๆ ที่ว่าใจนี่ก็แม่นว่าบ่เชียร์ทีมเพิ่นก็ไปอยู่ในไหก็เชียร์ทีมนั่นล่ะ แต่ว่าใจนี่คือเชียร์อาจารย์เป๊บ ครูบาหัวเหน่งเพิ่น ตกมาปีนี้เปียงบาดเนาะ อาจารย์เป๊บ ครูบาเป๊บ ซุปเปอร์เป๊บ มุกเพิ่นหมดบ่ คันว่านักเตะเพิ่นบ่สมบูรณ์ นักเตะเพิ่นเจ็บ บ่แม่น กูลู่กูโส กูลู่กูรูด พ่อใหญ่ว่าบ่แม่น ไปเทียบเบิ่งเด้อ ทีมแมนซิตี้นักเตะเพิ่น ค่าตัวนักเตะระดับแต่ตัวละตัวนี่ ผู้เล่นแต่ละตัว เอิ้นตัวซะเนาะ เทียบใส่ทีมอื่นดู เทียบใส่ฟอเรสต์ เทียบใส่แอสตันวิลล่า เทียบใส่ทีมคู่มื้อนี่ละ ทีมว่าชั้นนำคู่มื้อนี่ละ นักเตะอาจารย์เป๊บยังเหนือกว่าอยู่เด้ พ่อใหญ่ว่า กับลิเวอร์พูลก็บ่น้อยด้อยกว่าลิเวอร์พูล บ่น้อยกว่าแมนยู บ่น้อยกว่าอาร์เซนอล บ่ได้กว่าแอสตันวิลล่า เหนือกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ เหนือกว่าฟอเรสต์อีก แต่ฟอร์มของเพิ่นเป็นหยังบัดนี้ ก็เล่นบ่ขี้ร้ายเด้ เป็นหยังจึงบ่ชนะ จึงบ่ได้ประตู กองหน้าก็สุดยอด อิหยังก็สุดยอดเบิด กับเทียบเบิ่งทีมจั่งฟอเรสต์จั่งซี้ บอร์นมัธ โอ้ ไบรตัน โอ้ เจ้าสัวน้อย เทียบเบิ่งว่านักเตะอาจารย์เป๊บนี่เหนือกว่าหมด บัดฟอร์มการเล่น คือบ่ออกมาแบบคือแต่เก่า พ่อใหญ่สรุปเลยว่า อาจารย์เป๊บเพิ่นหมดมุก มุกเพิ่นใช้มาตลอดจนว่า ตัวไผก็เลียนจากอาจารย์เป๊บเพิ่นล่ะ คิดว่าเทคนิคการเล่นการอิหยังต่าง เบิ่งบอลจากทีมมาทีมแล้ว มาเลียนดัดออกจากอาจารย์เป๊บทั้งหลาย ส่วนหลาย มาแก้แบบใหม่ เฮ็ดแบบใหม่ แต่ว่าต้นแบบนี่ว่ามาจากอาจารย์เป๊บหมด เดี๋ยวนี้อาจารย์เป๊บตันแล้ว เขาฮู้ไส้ลาวทุกขด ฮู้ไส้ลาวทุกติ่ง ไส้ติ่งลาวไปตัดออกแล้ว ผ่าออกแล้ว ก็ยังคือเก่า <laughs> เขาก็ฮู้อีกคือเก่า ว่าไส้ลาวมีจักขด ทีมลาวได้กินยาก ได้ชนะยาก คันลาวบ่ปรับเทคนิคใหม่ เพราะว่าปีหน้าทีมของลาวก็บ่ดีขึ้นกว่านี้ ดีอยู่ แต่ว่าก็สิบ่คือเก่า สำหรับอาจารย์เป๊บนี่ แม่นบ่ กูรูทั้งหลาย ผู้ฮู้ฟุตบอลทั้งหลาย เพิ่นคิดว่าจั่งซั้นล่ะ ติดตามอาจารย์เป๊บมานี่ โอ้ย เอาใจเชียร์เพิ่นก็ดอก แต่ว่าปีนี้พ่อใหญ่ว่า มุกของลาวมันตัน หมู่เขาเจ้าฮู้จักใส่ลาวทุกคน เขาแก้ได้ ว่าเล่นจั่งใดจึงสิบ่แพ้อาจารย์เป๊บ เล่นจั่งใดจึงสิบ่ชนะ ถึงลาวจึงสิบ่ชนะเฮา เขาลาวแก้ได้ เบิ่งลาวเล่นกับทีมใดลาวก็จึงชนะยาก ถล่มทลายบ่ค่อยมี เล่นดีคือเก่าล่ะ แต่ว่ามันนั่งเฮ็ดประตูบ่ได้ ย้อนหยัง <laughs> สาเหตุ แต่ว่าเพิ่นก็มาดีใจว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลปีนี้ หัดเบิ่งบอลมาจั่งใดจึงว่า แต่เริ่มมื้อเตะจนฮอดมื้อยังอยู่เจ็ดนัด แปดนัดนี่ นิวคาสเซิลสาลิกาดงนี่ แต้มแซงแมนซิตี้ได้ นี่แหละผมหม่องหนึ่งก็ได้ ก็ดีใจอยู่ ที่สาลิกามีแต้มนำแมนซิตี้ได้ทั้งเทื่อ แม่นบ่ แม่นเด้ นำมาเบิ่งได้หลายปีแล้ว เห็น <laughs> สาลิกาแต้มนำแมนซิตี้จักเทื่อ คือสิมีอยู่ก็บ่ฮู้จักดอก แต่ว่านำตอนจ่อๆ นี่แหม วิ่ง 100 เมตรสุดท้ายนี่แหม เข้าทางตรงแล้ว สิเข้าเส้นชัยแล้วนี่ บ่เคยพ้ออาจารย์เป๊บเป็นที่จักเทื่อเนาะ คันฮอดส่ำนี้อาจารย์เป๊บได้บี้หมู่เด้นี่ บี้ขี้แตกขี้แตนแซงแต้มสองแต้มเข้าแชมป์ ขนาดลิเวอร์พูลนี่ลาวก็แซงแต้มหนึ่งสองแต้มได้เป็นแชมป์ได้ แต่ปีนี้ลาวหมดโอกาสแล้ว แต่สาลิกาก็มีโอกาสที่ติดห้าบ่ก็ คือทีมสาลิกานี่มันเป็นได้ล่ะ มื้อดีก็ดี คือเตะกับลิเวอร์พูลจั่งซี้ ชนะก็บ่ชนะแบบบ่เป็นตาชนะ เป็นชนะ เสมอก็เป็นตาชนะ บ่เป็นตาแพ้ กับอาร์เซนอลกับสเปอร์ กับแมนยูคือกัน เล่นกัน นิวคาสเซิลบ่เป็นรองเด้ ตามพ่อใหญ่เบิ่ง คือเฮาเบิ่งว่าสิเป็นรอง แต่ว่าในเกมการแข่งขันเด้อ พ่อใหญ่ก็ว่าเป็นรอง สู้ได้สบาย บัดไปเตะทีมท่อกันไปหยังบัดนี้ ก็ส่ำกันกับซุมนี้คือเก่า <laughs> สู้เขาบ่ได้คือเก่า ทีมระดับเดียวกัน จั่งฟอเรสต์ก็สู้ได้อยู่ เรื่องจังหวะก็ชนะอยู่ จั่งไบรตัน ฟูแล่ม บอร์นมัธจั่งซี้ ทีมรุ่นเดียวกันทางนั้นมาทางนี้เป็นหยังจึงชนะยาก เล่นแปบ่ชนะบ่ได้ก็ได้ ชนะก็แปบ่ชนะ เป็นเสมอก็แพ้ นั่นแหละพ่อใหญ่เลยว่า <laughs> บ่แน่นอน <laughs> กับนิวคาสเซิล สิเข้าห้าเข้าสี่เข้าหยังกะ คิดว่าเอาใจซ่อยซื่อๆ ตามสไตล์ผู้เชียร์ แต่ความจริงแล้ว อ่านยาก อ่านหัวใจยาก หัวใจสาลิกานี่ก็อ่านยากคือกัน <laughs> เชียร์เอาใจซ่อย เอาใจกองเชียร์สาลิกาคู่คน แล้วกองเชียร์อาจารย์เป๊บก็เอาใจก็คือเก่าหั่นล่ะ คือฮักในการกระทำทีมของเพิ่นมาตลอด เห็นทีมเพิ่นมาจั่งซี้ก็ โอ้ คิดนำ คิดห่วงอาจารย์ <laughs> พ่อใหญ่คาดว่าต่อไป เดชอง กัมปานี <laughs> สิมาอยู่แมนซิตี้ อาจารย์เป๊บส่งไปซุบอยู่ แม่นบ่ <laughs>